ทุกคนล้วนมีอดีต บางคนเลือกจะลืม บางคนเลือกจะจำ ถ้าคุณเคยรักใคร โดยไม่สนว่าเขาคือเป็นใครมาก่อน งั้นคุณอาจเข้าใจเรื่องของผมกับเมย์
ผมชื่อบอยครับ อายุ 33 ปี ทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องจักรตามโรงงาน พักอยู่แถวบางบอน ก็ไม่ได้หล่อ ไม่ได้รวยแต่ดีที่ท่อส่งน้ำส่วนตัวขนาดไม่ธรรมดาใครๆก็บอก แต่ก็มีเพื่อนฝูงเยอะพอสมควร และแน่นอน ในกลุ่มมันต้องมีคนพาออกนอกลู่นอกทางบ้าง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนผมอายุ 25 เป็นคืนที่ผมจำได้แบบแม่นยิ่งกว่าวันรับปริญญาจบอีก เพื่อนผมตัวดีมันชื่อว่าไอ้กัน เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ชอบลองของแปลกๆ วันนั้นพวกเรากินเหล้ากันที่หอพัก กินไปกันมาจนหมดไปหลายกลม พอแอลกอฮอล์ลงไข่ มันถามผมว่า บอยเคยซื้อกินไหมเพื่อนแบบสาวอาชีพจริงๆอะ ผมรีบส่ายหัวเพราะยังไม่เคย ปกติผมจะนั่งสวดมนต์ไม่งั้นก็นั่งสมาธิอยู่บ้าน เจ้ากันได้ยินถึงกับหัวเราะดังๆ นี่มันมุกใช่ไหมเพื่อนยาก ผมได้แต่ยิ้ม แต่ผมบอกมันเคยมีแฟนนะ เคยมีอะไรกันกับแฟนเก่าแต่ไม่เคยซื้อกิน เจ้ากันยิ้มตรงมุมปากแล้วพูดว่า งั้นคืนนี้ไปกันเดี๋ยวแกจะได้รู้ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ผมอึ้งไปแป๊บ แต่ด้วยความอยากรู้อยากลองและดีกรีก็ถึงแล้วด้วย ก็เลยตอบตกลงไปก็ไปเพื่อน เราเรียกแท็กซี่ มุ่งหน้าไปสนามหลวงตอนเที่ยงคืน ลมเย็นๆพัดมาแต่หน้า กลิ่นกลางคืนแม่งโคตรจะมีเสน่ห์ แสงสีและบรรยากาศความรู้สึกสวรรค์ชัดๆ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเรียกว่าย่าน แต่กันมันพาผมเดินลัดเข้าซอยแคบๆเรียงราย มีร้านค้าแผงลอยเปิดอยู่บ้างประปราย จนมาเจอจุดที่มีผู้หญิงทั้งนั่งและยืนอยู่หลายคน บางคนแต่งตัวจัด บางคนก็ธรรมดาธรรมดาแบบสาวมหาลัย เจ้ากันเห็นพิกัดเป้าหมาย มันเดิน
แบบผู้นำ ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง มองจากระยะไกลๆนี่คือสวยใช้ได้เลยทีเดียว ขนาดยืนหลบมุมตรงเสาไฟ เจ้ากันยังเห็นได้ตามันดีจริงๆ พอเขาคุยกันสักพัก เธอคนนั้นหันมายิ้มให้ผม ไฟจากเสาไฟฟ้าสาดส่องลงมา ผิวเธอขาวจัดปากเล็กๆเหมือนซาลาเปานึ่ง เธอสวมเสื้อยืดสีเทากับกางเกงยีนขายาว แต่ตาเธอมันมีแววบางอย่างที่ผมหยุดมองไม่ได้ กันมันหันมาบอกว่า คนนี้ชื่อน้องเมย์แกเอาคนนี้นะเดี๋ยวฉันไปเอาอีกคนแถวโน้น ผมพยักหน้าเบาๆ ความรู้สึกมันถูกใจใช่เลย แล้วเดินตามเมย์ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างระแวกนั้นแหละ เรามาถึงห้องเช่าชั่วคราวใกล้ๆ สะพานพุทธ เป็นห้องเล็กภายในกลิ่นแบบน้ำหอมอโลมา ผมเดินตามเข้าไปแบบเกรงๆ มือเย็นเฉียบทั้งสองข้าง น้องเมย์หันมายิ้ม เธอพูดเบาๆว่า ไม่ต้องเกรงนะพี่เหมือนคุยกับเพื่อนธรรมดาหรือ feel แฟนก็ได้จ้า ผมพยักหน้าตอบรับ แต่สายตาผมยังจับจ้องที่หน้าตาของเธอ ใบหน้าเธอสวยงามแต่แววตาเล่นเศร้ามากมาย ไม่ใช่เพราะอยาก แต่เพราะสงสัยว่าทำไมถึงดูเศร้าแบบนั้น เริ่มกันเลยไหม เธอถอดเสื้อยืดออกช้าๆ เผยผิวเนียนที่สะอาดกว่าที่ผมคาดไว้ มือของผมสั่นเล็กน้อย แล้วค่อยๆขยับเข้าไปใกล้เธอ กิจกรรมบางอย่างจึงเริ่มเกิดขึ้น กินเวลาไปสักครู่ ด้วยความตื่นเต้นประกอบพอผมได้กลิ่นใหม่ๆ มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษสุด ตลอดกิจกรรมครั้งนี้ เรานอนกอดกันด้วยความเหนื่อยล้า ฟุบลงบนเตียง แต่เธอชมไม่หยุดว่าท่อส่งน้ำของผมนี้ทำเอาเธอลืมไม่ลง หลังเสร็จกิจกรรมเธอลุกไปเข้าห้องน้ำ ผมนอนนิ่งอยู่บนเตียง ผมมองตาเธอ แววตานั้นมันเศร้ากว่าที่ผมเคยเห็นในชีวิต และรู้ตัวเลยว่าคืนนั้นมันเปลี่ยนผมไปทั้งชีวิต ตอนเธอแต่งตัวเสร็จ จึงรวบรวมความกล้าเพราะเริ่มสนิท ผมเลยถามเธอดูว่าทำไมถึงทำงานแบบนี้ เธอนิ่งอยู่สักพัก ก่อนจะตอบว่า หนูไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอกพี่แต่บางทีมันก็ไม่มีทางเลือก ผมพยักหน้าไม่รู้จะพูดอะไร เพราะลึกๆผมก็ไม่มีคำตอบให้เธอเหมือนกัน หลังจากคืนนั้นผ่านไป ผมนอนอยู่หอเงียบๆคนเดียว ใจมันก็ยังวงเวียนอยู่ที่รอยยิ้มของเมย์ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมไม่ได้รู้สึกเหมือนไปซื้อบริการ มันเหมือนผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในที่ที่เขาไม่ควรอยู่ เจ้ากันมันโทรมาอีก ชวนไปอีกบอกมีเด็กใหม่มา แต่ผมปฏิเสธไปทุกครั้ง ผมลองนั่งย้อนอ่านแชทในมือถือ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนไหนเธอให้เบอร์ไว้ แต่มันอยู่ในชื่อว่าเมสนามหลวงพร้อมไอคอนรูปหัวใจ ผมลังเลอยู่นาน สุดท้ายก็พิมพ์ไปว่า พี่บอยนะยังจำกันได้ไหม รอไม่ถึง10 นาที เธอตอบกลับมาว่าจำได้ค่ะคืนนั้นพี่ทำหนูหลับสบายเลยเชียว ผมยิ้มทั้งที่นั่งอยู่คนเดียว แล้วก็พิมพ์ตอบไปแบบไม่คิด พี่ไม่ได้อยากซื้อหนูเลยนะคืนนั้นพี่แค่อยากอยู่ใกล้ๆ เธอพิมพ์กลับมาว่า พี่พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า ผมหยุดนิ่ง แล้วตอบว่าเปล่า พี่พูดกับแค่คนที่พี่อยากเจออีก หลังจากวันนั้น เราก็คุยกันทุกวัน วันหนึ่งผมถามเธอว่า เมถ้าพี่อยากเจออีก แต่ไม่ใช่ไปซื้อ จะได้ไหม เธอตอบมาสั้นๆว่าถ้ามาแบบไม่ซื้อ ต้องมาแบบจริงใจนะ ผมนัดเจอเธอที่ร้านข้าวต้มแถวสะพานพุทธ เธอมาในชุดธรรมดามากเสื้อยืดกางเกงวอร์ม แต่ผมว่าคืนนั้นเธอสวยกว่าคืนที่อยู่บนเตียงเสียอีก เรากินข้าวด้วยกัน คุยกันเรื่อยๆ มีหัวเราะมีเงียบ และมีบางจังหวะที่เรานั่งนิ่งแล้วสบตากัน หลังจากกินเสร็จ ผมไม่ได้พาเธอเข้าห้อง แต่เราเดินเล่นข้างแม่น้ำเจ้าพระยาแค่เดินเฉยๆ เธอเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง บ้านเธออยู่ชัยนาท หนีออกจากบ้านตอนอายุ 18 เพราะโดนลุงข้างบ้านลวนลาม แต่แม่หนูช่วยไว้ทัน เธอร้องไห้ตอนพูดถึงแม่ บอกว่าทุกวันนี้ยังส่งเงินกลับบ้านแต่ไม่เคยเล่าความจริง บอกแม่ว่าทำงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ผมไม่รู้จะปลอบยังไง เลยแค่เดินเข้าไปใกล้แล้วจับมือเธอไว้ มือเธอสั่นแต่ก็ไม่ปล่อย เธอหันมามองหน้าผม แล้วพูดขึ้นว่า พี่จะรังเกียจหนูไหมถ้ารู้ว่าหนูเคยนอนกับผู้ชายเป็นร้อย ผมนิ่งไปสักพัก ก่อนจะพูดออกไปว่า พี่ไม่เคยนับหรอกว่าใครเคยกับใครมากี่คน พี่แค่รู้ว่าตอนนี้พี่อยู่กับใคร เธอน้ำตาคลอ แล้วซบมาที่ไหล่ผม เรายืนอยู่แบบนั้นนานมากจนลมกลางคืนเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ พอจบทริป เราไปต่อกันที่ห้องผม ไม่ใช่ในฐานะลูกค้ากับคนขาย แต่เป็นแค่คนสองคนที่อยากอยู่ด้วยกันแบบใจแลกใจ และคืนนี้มันไม่ใช่แค่แซ็ก แต่มันคือการอยู่กับใครสักคนที่เรารู้สึกด้วยใจ ผมหลับไปทั้งที่ยังกำมือเธอนอนเคียงข้างกันทั้งคืน ตอนเช้า เธอหายไป เหลือแค่โน้ตบนหัวเตียงว่า ขอบคุณที่ให้หนูเป็นคนธรรมดาสักคืน ผมนั่งนิ่งอยู่บนเตียง แล้วได้แต่คิดว่า นี่เรากำลังตกหลุมรักใครบางคนที่เราไม่มีสิทธิ์จะครอบครองหรือเปล่า หลังจากเช้านั้นที่เธอหายไป ผมก็ไม่ได้เจอเมย์อีกเลย ไม่มีข้อความไม่มีสาย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยให้ตามหา ผมเฝ้าถามตัวเองทุกคืน ว่าเธอไปเพราะอะไร หรือผมมันดีไม่พอสำหรับใครแบบเธอ แต่วันเวลามันก็พาให้ใจคนค่อยๆเย็นลง ผมเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ ทำงานกินข้าวดูแลแม่ที่บ้าน และใช้เวลากับเพื่อนบ้างบางวัน ผมใช้ชีวิตแบบนั้นวนลูปไป 1 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้าห้องผม เมย์ผมพูดไม่ออก เธอก็เงยหน้าขึ้นมามอง แววตาเธอยังเศร้าเหมือนเดิม แต่มีอะไรบางอย่างที่ต่างออกไป ขอโทษที่มาหาแบบนี้นะพี่ เสียงเธอเบาและมือเธอกำประตูแน่น หนูแค่คิดถึง ผมเปิดประตูห้องช้าๆ พาเธอเข้าไปข้างในโดยไม่พูดอะไร ใจผมเต้นแรงเหมือนคืนแรกที่เจอเธอ เธอนั่งลงที่ปลายเตียง สายตาเธอมองพื้น แล้วพูดว่า หนูไม่ได้ทำงานแบบนั้นแล้วนะพี่หนูเลิกหมดแล้ว แล้วตอนนี้เมย์ทำอะไรอยู่ ผมถามเธอ เป็นพนักงานคอลเซ็นเตอร์เงินเดือน 16,000แต่ใจมันสบายขึ้นเยอะเลยพี่ เธอยิ้มแม้มุมปากจะสั่นเล็กน้อย ผมมองเธออยู่นาน แต่เธอก็ขยับเข้ามาใกล้ แล้วพูดเบาๆ ว่า ขอหนูอยู่ด้วยคืนนี้คืนเดียวได้ไหม ในฐานะคนที่เคยรักกัน ผมเงียบแล้วพยักหน้าอย่างไม่รู้ตัว ผมไม่ได้รู้ว่าเธอจะกลับมา ไม่ได้เตรียมใจไว้เลย แต่พอเธอมาระยะประชิดแล้วมองตาผมนิ่งๆ ผมก็ห้ามใจไม่ได้เลยจริงๆ เธอค่อยๆดึงเสื้อออก ยังคงเป็นเมย์คนเดิมผิวขาว เราจึงย้อนวันวานทำกิจกรรมกันแบบบ้าคลั่ง เอาจริงเอาจังเหมือนกับว่าโลกพรุ่งนี้มันจะแตกดับแล้ว เธอเอามือมากุมมือผมแน่นตอนที่เราถึงจุดนั้น มันเหมือนเรากลับไปเป็นคนที่เคยรักกันอีกครั้ง เมื่อเสร็จกิจกรรมท่อส่งน้ำของผมยังแช่อยู่บ่อน้ำอุ่นๆนั้นเอาไว้ตลอด คืนนั้นเราไม่หลับแค่กอดกันแน่นๆ น้ำตาเธอไหลระหว่างที่เธอหลับตาอยู่เตียงจนถึงเช้า เธอลุกขึ้นใส่เสื้อผ้าเงียบๆ แล้วหันมายิ้มให้ผมแบบมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูเคยมีค่าในชีวิตใครสักคน พี่กลัวเสียหนูไป แต่สุดท้ายพี่ก็เกือบเสียจริงๆ เสียงผมเบาแบบที่ไม่เคยเป็น เมย์พี่ไม่สนหรอกว่าเมย์เคยผ่านอะไรมาก่อน พี่สนแค่ว่าตอนนี้เมย์อยู่ตรงหน้า ถ้าวันนี้เมย์ยังอยากเริ่มใหม่ พี่ขอเป็นคนคนนั้นได้ไหม คนที่ไม่ถามถึงอดีต แต่จะจับมือเมย์ไปทุกวันจากนี้ไป ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของบอยกับน้องเมย์นะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก